สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พบกันยามเช้าฝนตกอยู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดกับข้าวของเฮา ป่นกุ้งดิบค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันจ้า อันนี้กุ้งฝอยแล่นมานำน้ำค่ะพี่น้องค่ะ เฮาสิตำเลยนะจ๊ะ ส่วนอันนี้บักพริกกับหอมแดงนะคะ เฮาสิจี่เพื่อสิซุปหน่อไม้ค่ะ อันนี้คือหน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะ ที่เฮาเคี่ยนไว้แล้วนะคะ เฮาก็ต้มใส่น้ำยานางค่ะพี่น้อง ทุบหัวขิงไคร้ใส่สนับเหล็กจ้า แล้วอันนี้ก็สิเป็นสะระแหน่ หอม ผักชี บักนาวด้วยจ้ะพี่น้อง เทกุ้งลงไปในครกค่ะพี่น้องค่ะ เทลงไปค่ะ ตำค่ะพี่น้อง ตำให้มันแหลกค่ะ ตำไป ใส่ข้าวคั่ว พริกผง พริกป่นนะคะ รสอายิโนโมโตะ ฟาดมันลงไป จากนั้นเฮาก็ยั่วต่อค่ะพี่น้อง ตำจนเหนียวแล้ว เดียกน้ำปลาลงไปค่ะ เดียกลงไป บีบบักนาวลงไปค่ะพี่น้อง จริงๆ แล้วต้องใส่บักกอกค่ะ ผักชีต้นหอมค่ะ นำลงไปค่ะ ตำค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก้อยกุ้งหรือป่น